เครื่องนี้ครับจบไปในงบเบเบครับ สองหมื่น กลางๆ นี่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่เครื่องนี้ แต่ถ้าใครไม่เอาจอนะครับไม่เป็นไรครับ ก็ตัดจอทิ้งไป แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่องเครื่องนี้กันดีกว่าฮะเครื่องนี้จบไปในงบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีครับ เปลี่ยนไฟโชว์หน่อย อยู่กับเคส ไอ ที Sonas Demeter ครับ พัดลมบน สอง ตัวหลัง หนึ่ง ตัวครับ กดไฟค้างไว้ สี่ วินะครับ ปุ่มด้านบนนะ ไฟจะดับแบบนี้ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมาตามปกติเมียไม่ด่าเมียไม่ตีแน่นอนนะครับ อ่ะโอเค กดไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนสีนะ สเปคในเครื่องเครื่องนี้ครับ ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ มาพร้อมกับ Ram สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming นั่นเองครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก มาพร้อมกับการ์ดจอ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ นี่ฮะ สองพัดลมฮะ สวยงามจริงๆครับ เครื่องนี้ แล้วก็ Power Supply Sigmatech หกร้อย วัตต์ ใส่อยู่กับ Mainboard เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ทุกอย่างเป็นของใหม่หมดประกัน สาม ปี ฝาข้างมีกระจกใสปิดให้ด้วย ใครไม่ชอบเคสตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ แต่ตัวนี้ก็น้ำหนักเบาพอสมควรนะ นี่ยกให้ดูอย่างนี้นะครับผม อ่ะโอเค เครื่องอย่างเดียวเนี่ย หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ไซส์กำลังพอดีสามารถยัดใต้โต๊ะยัดอะไรได้ประหยัดพื้นที่นะครับผม แล้วก็ถ้าใครสั่งพร้อมจอจะจบที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จอตัวนี้เป็น แอล โอ ซี ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ครับ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนเดิมครับ สั่งเครื่องพร้อมจอของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวจาก Nabvo Svita ตามนี้ก็กำลัง test FiveM เอ้ยกำลัง test จี ที เอ V นะครับ ส่งมอบลูกค้าครับ ปรับ Very High ทั้งหมดเลยนะครับ frame rate ที่ทำได้กี่เฟรมครับท่าน
ร้อยบวก
frame rate ที่ทำได้ร้อยกว่าเฟรมฮะลองดูครับ นี่ฮะเฟี้ยวเฟี้ยวเลยครับผมอ่ะโอเค เครื่องนี้ก็มีเจ้าเข้าเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นแล้วใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์นะครับ ฝากร้าน BossPC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย อยากได้ไปเล่นเกม อยากได้ไปตัดต่อไปออกแบบไปดูหนังโป๊ไปแทงหวยแทงบอลแทงบาคาร่า ดังนั้นแล้วให้ BossPC ได้ดูแลคุณ แล้วคุณจะได้คอมพิวเตอร์ในแบบที่เป็นตัวคุณ ฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BossPC ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตบริการหลังการขายไม่ทิ้งลูกค้าครับ